จังหวัดนราธิวาสมีของดีเลื่องชื่อมากมายหลายด้าน ด้านอาหาร ประเพณีวัฒนธรรม และการละเล่นพื้นบ้าน กุมปัง เครื่องดนตรีประเภทกลองได้รับความนิยมแพร่หลายในสังคมมุสลิม บ้านบาลูกา อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ถือว่าเป็นที่แรกในการนำการละเล่นชนิดนี้
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์กับผมนายฮัสเซมศรีละโก เป็นผู้ที่นำการละเล่นกุมปังเข้ามาในหมู่บ้านบาลูกาหมู่ที่ 4 ตำบลลิโก อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2543
จากการพูดคุยของกลุ่มเยาวชนบ้านบาลูกา จะหาเครื่องเล่นประกอบเพลงอานาชีดในวันเปิดศาลาละหมาดแห่งใหม่ จึงได้เทียบเชิญอาจารย์วัสโร ผู้เชี่ยวชาญการละเล่นกุมปัง มาสอนการเล่นและการทำ เพื่อใช้ประกอบการขับร้องเพลงอานาชีด โดยมีท่านอิหม่ามบ้านบาลูกาเป็นหัวหน้าวงรุ่นแรก และส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
Jadi kita lah orang yang mula-mula sanggup nak belajar. Sanggup nak mengaji, nak belajar dengan siapa pandai. Di masa tu tak ada jual lagi. Lalu kita pakat bapak kita tu buat kumpang dulu. Buat kumpang suti-suti sore. Cara buat kayu ni.
วิธีการทำกุมปังมีสองส่วน ส่วนไม้และส่วนหนัง ส่วนไม้จะใช้ไม้เนื้อแข็งเป็นไม้ต้นเนียงหรือไม้ขนุน ที่นิยมใช้คือไม้ต้นเนียง ตัดตามขนาดที่ต้องการ พักไว้ให้แห้ง 3-4 เดือน ส่วนหน้ากุมปัง จะใช้หนังแพะแก่ ตากให้แห้งสนิท นำมาแช่น้ำ แล้วนำมาทุบหนังแพะให้นิ่ม หลังจากนั้นนำมาขึงกับไม้ที่เตรียมไว้ ทิ้งไว้ให้แห้งอีก 2-3 วัน จึงสามารถนำมาใช้เล่นได้ กุมปังจะมีสองขนาด คือ 12 นิ้ว และ 15 นิ้ว ซึ่งจะให้เสียงที่แตกต่างกัน
อิหม่ามนะครับเห็นผอ.ฮาชิมเนี่ยเขา นำครูมาสอนตอนนั้นเราก็สนใจอยู่แล้วแล้วก็ไปดูห่างๆอยู่รอบๆรั้วไปดูเขาเล่นหลังจากที่รุ่นแรกรุ่นติอิหม่ามเนี่ยได้เล่นได้ออกงานไปต้อนรับแขกผู้ใหญ่ไป เดินขบวนขันหมากเดินขบวนตาริกาอย่างเงี้ยนะครับหลังจากรุ่นพี่เนี่ยรู้สึกว่าที่จะต่อยอด รุ่นต่อๆไปก็เลยเรียกพวกเรารุ่นเราเนี่ยมาสอนแล้วก็รุ่นพวกผมก็เริ่มขึ้นนะครับก็เรียกเยาวชนภายในหมู่บ้านนะครับมาซ้อม มาเล่นกันนะ
กุมปังเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองในสังคมมุสลิมมาลายู ที่มีตำนานหรือเรื่องราวมายาวนาน เป็นเครื่องดนตรีที่มีความไพเราะและไม่ขัดกับหลักการอิสลาม
Allah hidup dan matiku, ingat-ingat Allah bagi yang selalu.
กุมปังมีการตีสองรูปแบบ การตีต้อนรับแขกผู้ใหญ่ ตีนำขบวนขันหมาก และการตีประกอบอานาชีด จะใช้ในพิธีงานต่างๆ เช่น งานเมาลิด เพลงศอลาวัตนาบี นบีมูฮัมหมัด งานวันเด็ก เพลงอาโนซอและห์อีบู งานแต่งงาน เพลงปงาติงบารู เป็นต้น เพลงที่ใช้บรรเลงในงานจะเป็นเพลงที่มีความหมายสอดคล้องกับงานนั้นๆ กุมปังจะมีสามเสียง โดยจะตีเป็นเซตสลับกัน
เสียงดุมเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็เสียงพระ ตรงกลางอย่างนี้แล้วก็อีกเสียงนึงก็คือเสียงช่างนะครับซึ่งเป็นวิธีการเล่นต้นฉบับของอินโดนีเซียเลย ประมาณนี้นะครับเสียงประมาณนี้ แล้วตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่1เป็นเพลงที่1นะครับแล้วก็มันจะมี เพลงที่2อีกก็คือ ประมาณนี้นะครับ
เสียงดังขับขาน สืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านอานาชีดกุมปัง ผ่านท่วงทำนองแห่งศรัทธา
ริโก ผมในฐานะผู้นำเล็งเห็นว่ากุปังนี้มี ประโยชน์และก็บางครั้งจะเอากุปังนี้ไปเล่นงานในระดับจังหวัดก็มี แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ จะบอก จะอนุรักษ์ก็คือผมพยายามร่วมกับ เครือข่ายกุปังที่นี่ก็คือพยายามให้สืบทอดเป็นรุ่นรุ่น เพื่อว่ารุ่นต่อไปเราจะได้อยู่อย่างต่อเนื่องในตำบลริโกให้อยู่นานที่สุด
นั้น มันเกิดขึ้นมานานนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเป็น วัยรุ่นนะครับ เป็นคนแก่ที่มาเล่นนะครับ จากการที่ผมได้คลุกคลีตรงนี้นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนี้ผมมาเป็นครูที่นี่นะครับ ก็เลยสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กๆเยาวชนเด็ก โรงเรียนตาริกานั้นให้ฝึกฝนในเรื่องของกุมปัง เพื่อไม่ให้ หายไปในอนาคตข้างหน้า
ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอสุไหงปาดี อยากให้ศิลปะการแสดงอานาซิกุมปังของบ้านบาลูกาได้เป็นที่รู้จักและแพร่หลาย โดยทางสภาได้ส่งเสริมทุกรูปแบบ เพื่อให้อานาซิกุมปังของบ้านบาลูกาได้พัฒนาต่อยอด และรักษาภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป
เสียงดนตรีจากกุมปังและบทเพลงอานาชีดไม่เพียงสร้างความไพเราะและกล่อมเกลาจิตใจให้เกิดความศรัทธา แต่ยังเป็นการสร้างความรักความผูกพันจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้คนในชุมชนเกิดความภาคภูมิใจในคนรุ่นใหม่ และเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
Sebulan kita berpuasa, 1 Syawal kita sambut raya. Tua dan muda kita sukaria, berbaju baru berpakaian kita.
กระผมคนหนึ่งที่ได้คลุกคลีกับการละเล่นกุมปังมาอย่างยาวนาน จำความได้ก็คือคุณพ่อของผมคือรุ่นแรกที่ได้ละเล่นกุมปัง นำเข้ามาในหมู่บ้านบาลูกา
และต่อยอดรุ่นที่ 2 3 4 คือจะเป็นพี่ชาย และผมคือรุ่นที่ 5 ซึ่งกุมปังในปัจจุบัน สามารถต่อยอดกับเครื่องดนตรีอื่นๆได้อีกมากมาย สามารถผสานกันได้ ซึ่งผมภูมิใจที่ได้สืบทอดการละเล่นกุมปัง ได้แสดงในหลายจังหวัด ในหลายเวที และงานต่างๆ กุมปังยังช่วยได้สานสัมพันธ์กับผู้อื่น เป็นตัวเชื่อมระหว่างพี่น้อง ได้ถ่ายทอดให้คนรุ่นหลัง ได้สืบสานให้ยังคงอยู่ต่อไป และควบคู่กับสังคมเราต่อไป